อันนี้คือลานธรรม เป็นธรรมจักร ประดิษฐานอยู่ณบริเวณลานธรรมของวัดโพธิคุณ ใช้เป็นที่จอดรถก็ได้ เป็นที่แสดงธรรมก็ได้ แต่เมื่อใช้เป็นที่แสดงธรรมใช้ในเวลากลางคืน เป็นลานอเนกประสงค์นี่ สถานที่ตรงนี้ แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่า ถมที่มาเกรดเอาดินจากด้านบนลงมาถมที่เป็นลานจอดรถนะตรงนี้ไม่ใช่ดินเดิม ไม่ใช่ดินเดิมของเขา ชาวพม่าขับรถขึ้นมาเที่ยววัดโพธิคุณ เป็นเอาดินจากด้านบนมาถมเป็นที่แล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยตรงเนี้ยได้ ดินเพิ่มขึ้นประมาณ1 ไร่กว่าๆนี่ ลานธรรม เป็นสถานที่หลวงพ่อตั้งใจว่า แสดงธรรมตรงนี้ตรงนี้ก็มีญาติโยมมานั่งฟังในเวลากลางคืน ใช้เป็นลานจอดรถก็ได้ เวลามีกฐินก็จะจอดรถตรงนี้แหละ รถใหญ่จะมาขึ้นมาได้แค่นี้ ต้องจอดตรงนี้นี่ลานธรรม เลยลานธรรมไปนิดหนึ่งก็จะเป็นอาสมกุฏิฤาษีเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่นั่น เป็นฤาษีเจ้าที่